นี่เรามาดูกันว่าแอปหมอชนะกับแอปไทยชนะเนี่ยมันต่างยังไงนะ จริงๆแล้วสองตัวมันมีฟีเจอร์ที่มันต่างกันอยู่ประมาณนึง แต่ว่า ก็ง่ายๆคือติดตั้งมันสองตัวเลย เพราะว่ามันดีกันคนละอย่างนะ เอาเราเริ่มจากตัวไทยชนะก่อนแล้วกัน ไทยชนะเนี่ย ก็มันก็จะหลักๆคือมันสแกนไทยชนะได้ จริงๆหมอชนะก็สแกนได้เหมือนกันนะ ทั้งสองอย่างสแกนไอ้ไอ้ป้าย คิว อาร์ code ที่อยู่ตามห้างร้านอะได้ทั้งหมดเลย ทีนี้ไทยชนะมันมันดีอย่างที่ว่าพอกดสแกน คิว อาร์ code เนี่ยมันสามารถ ระบุกลุ่มได้ แล้วก็หมายความว่าสมมติว่าคุณไปกับแฟน คุณก็ สแกนป้ายไทยชนะทีเดียว แปลว่าตัวคุณและแฟนสแกนแล้ว ไม่ต้องแยกกันสแกนเลยนะ มันสามารถใส่ข้อมูลเป็นกลุ่มๆแบบนั้นได้ สมมติคุณไปกับครอบครัว ที่บ้านแฟน ก็ตั้งกลุ่มครอบครัวที่บ้านแฟนใช่ไหม แล้วก็ไปถึงสยามพารากอนก็ได้ สแกนปุ๊บก็ ทุกคนทั้งครอบครัวเนี่ย เบอร์โทรศัพท์แต่ละคนใช่ไหม มันก็จะบันทึกเข้าไปเลยว่าแต่ละคนเข้าห้างสยามพารากอนผ่าน ไทยชนะนะ ตอนที่สแกน ป้ายไทยชนะ อ่ะ สังเกตได้ว่ามันจะมีแบบเนี่ยเช็คเอาท์ อีกอันนึงที่เป็นฟีเจอร์ที่ที่เจ๋งกว่าหมอชนะก็คือว่า เราสามารถเช็คเอาท์โดยที่ไม่ต้องสแกนได้ เพราะปกติเนี่ยโอกาสเช็คเอาท์เราจะน้อยกว่านะ เราเดินออกมาเราไม่เจอป้ายแล้วไง เราไม่จะเราเราก็ไม่เดินกลับไปด้วยนะ เราควรจะกดที่รถเช็คเอาท์ได้เลย เพื่อตัดเวลาจบนะ ว่าเราอยู่แค่ บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งอะไรเงี้ย นะ เนี่ยเรากดเช็คเอาท์ปุ่มส้มได้ อันนี้แน่นอนว่าสแกนป้ายไทยชนะได้นะ เช็คอินเช็คเอาท์ได้ตามปกติ อันนี้คือฟังก์ชันหรือฟีเจอร์ของกลุ่มที่เราสามารถสร้างได้เรื่อยๆนะ เข้าใจว่าน่าจะมี limit สร้างได้ สี่ห้า กลุ่มมั้ง ไม่แน่ใจนะ ก็ ส่วนตัวก็สร้างแค่สองกลุ่มนะ นอกนั้นก็ได้รับการแจ้งเตือนก็ควรจะได้รับ ทีนี้กลับมาดูหมอชนะเนี่ย มันก็ดีคนละอย่าง หมอชนะเนี่ย ตอนที่ register ครั้งแรกเนี่ย มันจะมีถามข้อมูล ประวัติว่าเออเป็นไข้ไหมนู่นนี่ ก็ซึ่งเราก็กรอกได้เรื่อยๆ โดยการกดปุ่มตั้งค่าแล้ว แล้วก็กรอกแบบประเมิน เราก็ได้ป้าย คิว อาร์ code ของเราว่า แล้วมันก็บอกเราให้อุ่นใจด้วยแหละว่าคุณความเสี่ยงต่ำมาก ซึ่งเราก็รู้สึกดี คล้ายๆอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าเราเป็นไอเป็นไข้อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นบอกความเสี่ยงต่ำนะ ก็ประเมินได้เรื่อยๆ แล้วทีนี้ไอเนี่ยมันเอาไปโชว์คนอื่นได้ว่า เออ เราไปพบคุณนะ เราถูกประเมินแล้วว่าความเสี่ยงต่ำ นอกจากนี้ตัวหมอชนะเนี่ยมันมีการเข้าถึงทั้งบลูทูธพิกัดตลอดเวลา หมายความว่ามันดียังไง หมายความว่ามันดีอย่างนี้ อันนี้อันนี้คือเรื่องประเมินนะที่ผมเล่าเมื่อกี้ อันนี้คือเรื่องประเมินเหมือนเดิมเนี่ยระบุความเสี่ยงต่ำปานกลางสูง อ่ะทีนี้กลับมา อันนี้ต้องเล่าเพิ่มเติมนิดหนึ่ง การเข้าถึงของมันเนี่ยมัน หนึ่งคือมันเอาไปสแกนป้ายไทยชนะได้ อันนี้ปกติมันต้องสแกนได้อยู่แล้ว ประเด็นที่สองคือมันเข้าถึงบลูทูธนะ แล้วก็เข้าถึงพิกัด precision ระดับสูงทั้ง Android iPhone นะ ควรจะเซตให้มันรับรู้ข้อมูลพิกัดอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันจะกินแบตประมาณหนึ่ง ต้องยอมรับแหละว่าจำเป็นนะเพราะอะไรเพราะว่าการที่เรามีบลูทูธเปิดเนี่ย แล้วเราเข้าใกล้หรืออยู่ใน proximity ของบลูทูธกับคนอื่น เรามันจะถูกจำนะว่าใครเข้าเข้าใกล้ใคร โดยประมาณแล้วถ้าเกิดว่าเข้าใกล้คนที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยอย่างน้อยมันควรจะเตือนเรา ว่าแบบเฮ้ยคุณเข้าไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงหรืออยู่ใกล้บุคคลที่มีความเสี่ยงสูงเราแล้วเราแน่นอนถ้าเจอเคสนั้นได้รับโนติสเนี่ยเราควรจะออกจากอาคารนั้นโดยด่วนคล้ายๆอย่างนั้น นะซึ่งซึ่งการที่มีบลูทูธ low proximity แบบนี้ทำให้รู้แน่ชัดว่าเราอยู่ที่อาคารไหนอย่างไรมีการเดินทางอย่างไรการที่เปิดพิกัดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้เขารู้เส้นทางด้วยว่าเราเดินทางทางไหนอย่างไรวันไหนนอกจากการแค่เช็คอินเช็คเอาท์เพราะฉะนั้นโดยรวมนะ ถ้าเกิดคุณไปคนเดียวคุณใช้แอปหมอชนะสแกนก็ได้ถ้าคุณไปเป็นกลุ่มคุณใช้ไทยชนะสแกนรวดทั้งกลุ่มเลย แต่ว่า สำหรับการใช้งานนะควรจะมีหมอชนะติดมือถือตลอดเวลานะ เพราะตอนนี้มันสำคัญมาก ถ้าทุกคนติดเนี่ยมันจะหลีกหนีกันได้ตอนนี้เรามองหน้ากันเฉยๆว่าคนนี้โง่เฮงนักพนันนะเราก็เดินห่างๆถูกไหม หรือคนนี้แบบดูแบบ ชอบคาราโอเกะแน่ๆเลยเป็นคุณลุงอะไรเงี้ยนะเราก็เดินห่างๆถูกไหมตอนนี้เราทำแบบนี้แต่กลับทางกันถ้าทุกคนลงแอปหมอชนะเนี่ยไอ้แบบนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งนึกกันเนาะ